สามความลับที่ช่วยฟื้นฟูให้ต้นยางที่อายุ สิบสี่ ปีที่แคระแกร็นสามารถที่จะเจริญเติบโตและให้ผลผลิตน้ำยางได้ค่ะ การที่ต้นยางเขาไม่เจริญเติบโต ก็คือต้นยางแคระแกร็นก็จะเจอทั้งคนที่ ในช่วงแรกที่ปลูกยางไม่ได้บำรุงรักษาต้นยาง ปล่อยให้มีวัชพืชขึ้นมาเต็มไปหมด แล้วก็ไม่ค่อยใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยบ้างหรือว่าไม่ใส่ ใส่ปุ๋ยไม่เพียงพอต่อความต้องการของต้นยาง อันนี้ก็ทำให้ต้นยางแคระแกร็นได้ค่ะ และสำหรับคนที่ไปซื้อสวนยางเก่ามา เพื่อว่าจะได้ร่นระยะเวลาไม่ต้องมาปลูกยางมารออยากจะกรีดและให้ผลผลิตน้ำยางเลย อันนั้นอาจจะไปเจอสวนยางที่แคระแกร็นแล้วจะฟื้นฟูอย่างไรทำให้ต้นยางเขาสามารถกลับคืนมาได้ค่ะทำได้ไหมทำได้แต่ว่าต้องใช้เวลานานแล้วก็ใช้เงินทองมากอย่าลืมนะคะว่าในช่วงที่ตอนต้นยางต้นเล็กเราประหยัดค่าใช้จ่ายก็คือการใส่ปุ๋ยการกำจัดวัชพืช เพราะฉะนั้นเงินตรงนั้นแหละค่ะจะต้องเอามาลงทุนในช่วงที่เราฟื้นฟูต้นยางอายุมากแล้วให้กลับคืนมาให้เขาสามารถที่จะกลับมาต้นยางเจริญเติบโตดีและให้ผลผลิตน้ำยางดีได้ค่ะ อันที่สองก็คือเร่งการเจริญเติบโตอันนี้เร่งไม่ได้นะคะเพราะว่า เขาสามารถที่จะต้นยางกลับมาสมบูรณ์ได้แต่ว่าจะไปเร่งให้เจริญเติบโตเท่ากับต้นยางที่เขาดูแลมาดีๆตั้งแต่ต้นยางเล็กอันนั้นไม่ได้ค่ะและที่สามก็คือการปรับเปลี่ยนการกรีดต้นยางค่ะอย่ากรีดถี่นะคะเพราะว่าอาหารที่ใช้ในการสร้างน้ำยางและการใช้ในการเจริญเติบโตค่ะก็คืออาหารก้อนเดียวกันค่ะที่สะสมไว้ต้นยางถ้ามาใช้เพื่อการสร้างน้ำยางคือกรีดยางถี่ผลผลิตออกมาเยอะแต่ว่า อาหารที่ไปใช้ในการเสริมสร้างการเจริญเติบโตของต้นก็จะมีน้อยค่ะเราจะเห็นได้มากค่ะว่าต้นยางเขาจะใบเหลืองซีดและใบเล็กนะคะต้นก็แค่แกนไม่งามเปลือกก็แข็ง ความหนาเปลือกก็บางแล้วก็จำนวนท่อน้ำยางมีน้อยค่ะนี่ค่ะจะต้องมาคำนึงด้วยนะคะ สาเหตุที่ทำให้ต้นยางแคระแกร็นก็คืออันแรกคือต้นยางขาดธาตุอาหารอย่างรุนแรงค่ะในช่วงที่ต้นยางเล็กไม่ค่อยได้มีการบำรุงการใส่ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่มากนะคะใส่ปริมาณน้อยแต่เนื่องจากว่าเราไม่ใส่ปุ๋ยเลยหรือใส่ปุ๋ยไม่เพียงพอต่อความต้องการของต้นยางบางคนก็ใส่แต่ปุ๋ยคอกมาตลอดอันนั้นไม่เพียงพอค่ะก็ทำให้ต้นยางไม่เจริญเติบโตนะคะหรือเจริญเติบโตก็น้อยนะคะจะต้องมีการใส่ปุ๋ยเคมีเพื่อที่จะเสริมให้ ประสิทธิภาพในการใช้ปุ๋ยของต้นยางมีมากขึ้นค่ะอันที่สองก็คือ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับดินนะคะดินสำคัญค่ะต้องดูก่อนว่าดินของเราเป็นดินแบบไหนดิน ที่ เป็นเนื้อดินแน่นมีชั้นหินดานชั้นดินดานหรือเปล่าทำทำให้รากยางไม่สามารถที่จะหยั่งลึกไปดูดน้ำบริเวณใต้ดินได้อันนี้ก็ทำให้ต้นยางเจริญเติบโตไม่ดีค่ะหรือว่าเป็นน้ำท่วมขังหรือเปล่าหรือว่าดินมีความอุดมสมบูรณ์ต่ำดินที่มีน้ำท่วมขังหรือเปล่าวันนี้ล้วนสำคัญนะคะเราจะต้องหาปัญหาให้เจอก่อนค่ะเพื่อจะแก้ไขปัญหาได้นะคะและที่สามก็คือให้ดูค่ะว่าต้นยางเราผ่านการเป็นโรคหรือเปล่าอย่างเช่นโรคที่เจอเยอะนะคะโดยเฉพาะในเขตที่ฝนตกชุกก็คือโรครากค่ะพวกโรครากขาวเนี่ยอันนี้สำคัญค่ะที่หรือว่าพวกโรคใบร่วงค่ะโรคใบจุดต่างๆอันนี้มีผลค่ะทำให้ต้นยางโทรมไม่ค่อยโตนะคะและทีนี้วิธีการแก้ไขครูพิศมัยมีสามความลับที่จะมาบอกค่ะว่าในการแก้ไขเราทำอย่างไรค่ะอันแรกก็คือการวิเคราะห์ดินค่ะเราจะต้องเก็บตัวอย่างดินไปวิเคราะห์ก่อนนะคะเพื่อจะรู้ว่าดินมีธาตุอาหารเท่าไหร่ค่ะ และก็ดินขาดอะไรบ้างเพื่อว่าเราจะได้เติมธาตุอาหารให้เพียงพอต่อความต้องการของต้นยางจะทำให้ต้นยางเจริญเติบโตได้นะคะอันนี้สำคัญค่ะจะต้องมีการวิเคราะห์ดินค่ะแต่ว่าถ้าใครวิเคราะห์ดินไม่ได้อันนี้ก็จะมีปุ๋ยสูตรที่เป็นคำแนะนำของการยางแห่งประเทศไทยนะคะที่เขาจะแนะนำอยู่นะคะอันที่สองก็คือ สภาพของดินค่ะให้ดูค่ะว่าดินเป็นอย่างไรดินที่เหมาะสมกับการปลูกยางก็คือดินที่มีความเป็นกรดอ่อนนะคะก็คือมี พี เอช สี่จุดห้า ถึง ห้าจุดห้า ค่ะการที่ ดินเป็นกรดจัดอันนั้นค่ะเราสามารถปรับปรุงได้โดยใส่ปูนโดโลไมต์ค่ะปูนโดโรปูนโดโลไมต์ที่ใช้ก็คือแปดกิโลกรัมต่อไร่นะคะอย่าไปใส่มากใส่มากทำให้ดินเป็นด่างอันนั้นเกิดผลเสียทำให้ต้นยางเขาไม่เจริญเติบโตแคะแกนเข้าไปอีกค่ะหรือว่าดินที่มีสภาพเป็นกลางหรือเป็นด่างอันนั้นเราก็สามารถเพิ่มได้โดยที่ใส่ปุ๋ยที่มีส่วนประกอบของปุ๋ยแอมโมเนียมซัลเฟตอันนี้ก็จะมีกำมะถันก็สามารถทำให้ดินมีสภาพเป็นกรดได้นะคะหรือว่าการใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์ก็ช่วยได้ค่ะความลับที่สามก็คือการใส่ปุ๋ยค่ะการใส่ปุ๋ยให้เหมาะสมกับต้นยางให้ต้นยางเจริญเติบโตได้ค่ะอันแรกใส่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยอินทรีย์ค่ะปริมาณที่ใส่ก็คือ สามถึงห้า กิโลกรัมต่อต้นนะคะจะช่วยทำให้ฟื้นฟูดินนะคะทำให้ดินแข็งดินแน่นเขาปรับปรุงโครงสร้างก็ให้เป็นดินโปร่งแล้วก็ดินสามารถที่จะเก็บน้ำอุ้มน้ำได้มีช่องว่างของอากาศทำให้ต้นยางเจริญเติบโตดีจุลินทรีย์เจริญเติบโตดีเมื่อใส่ปุ๋ยก็จะเพิ่มประสิทธิภาพในการดูดปุ๋ยนะคะทำให้ต้นยางสามารถดูดปุ๋ยไปใช้ได้เยอะค่ะอันที่สองก็คือใส่ปุ๋ย เคมีค่ะปุ๋ยเคมีอันนี้เราจะต้องมีสูตรสำหรับยางใหญ่นะคะก็จะมีปุ๋ยสูตร สามสิบ ห้าสิบแปด สูตร ยี่สิบเก้า ห้าสิบแปด สูตร ยี่สิบเจ็ เจ็ดสิบสี่ สูตร ยี่สิบห้า ห้าสิบสี่ อันนี้ปริมาณการใส่จะต้องคำนึงถึงสี่ถูกค่ะ อันแรกคือถูกสูตร อันที่สองคือถูกอัตราก็คือ ห้าร้อย กรัมต่อต้นต่อครั้งค่ะ ใส่ปีละสองครั้งก็คือต้นฤดูฝนแล้วก็ปลายฤดูฝนนะคะ อันที่สามก็คือ การที่บริเวณที่ใส่ค่ะ อย่าไปใส่ที่โคนต้นนะคะ เพราะต้นยางใหญ่เนี่ยรากยางจะอยู่ห่างจากต้นมาแล้วค่ะ โดยเฉพาะรากฝอยนะคะ จะอยู่จากต้นมาประมาณ สอง เมตรถึงกึ่งกลางระหว่างแถวยางค่ะ ให้เราใส่เป็นแถบตรงนั้น หรือว่าขุดหลุมใส่ตรงกึ่งกลางระหว่างแถวยาง จะช่วยลดปัญหาการที่เราใส่ปุ๋ยไปแล้วฝนตกหนักก็น้ำพัดพาปุ๋ยไป เราสามารถจะแก้ปัญหาได้โดยการขุดหลุมและก็ใส่ปุ๋ยอันนี้ปุ๋ยจะอยู่ได้นานนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าปุ๋ยจะหายไปนะคะ นี่แหละค่ะ เป็นสามความลับที่ครูสมัยนำมาบอกค่ะว่าในการที่จะฟื้นฟูสวนยางที่แคระแกรนทำอย่างไร อันแรกก็คือวิเคราะห์ดินดูว่าดินมีปริมาณธาตุอาหารเท่าไหร่ค่ะ จะได้ใส่ให้เพียงพอกับต้นยาง อันที่สองก็คือปรับสภาพดินให้เหมาะสมกับต้นยาง โดยเฉพาะความเป็นกรดเป็นด่างนะคะ หรือว่าน้ำท่วมขังจะต้องมีการระบายน้ำให้กับต้นยางด้วยนะคะ และอันที่สามก็คือใส่ปุ๋ยบำรุงค่ะ ปุ๋ยคอกใส่ได้มีครบทั้ง สิบสี่ ธาตุ แต่ว่ามีธาตุอาหารหลักน้อย จะต้องใส่ปุ๋ยเคมีเข้าไปร่วมด้วยค่ะ จะทำให้ประสิทธิภาพในการใช้ปุ๋ยของต้นยางได้ดี และต้นยางก็สามารถเจริญเติบโตได้ และก็ให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นค่ะ ใครเห็นว่าความรู้นี้ดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดไว้ในรายการโปรดเพื่อกลับมาดูง่ายๆนะคะ และถ้าใครอยากรู้เรื่องรู้จริงสามารถมาเรียนรู้กับครูพิสมัยได้ค่ะ ครูพิสมัยมีคอร์สเทคนิคการเพิ่มประสิทธิภาพการกรีดยางให้ผลผลิตเพิ่มรายได้เพิ่มเป็นคอร์สที่ครูพิสมัยตั้งใจมากค่ะ อยากจะนำเอาความรู้ทั้งจากประสบการณ์ทำงาน และจากการทำสวนยางมาส่งต่อให้กับเพื่อนๆได้ก้าวกระโดดจับเงินล้านค่ะ ถ้าใครสนใจเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ไปกดลิงก์หรือว่ากดข้อความบอกว่าสนใจแล้วเรามาเรียนรู้ด้วยกันค่ะ ครูพิสมัยจะให้ราคาพิเศษสำหรับ สิบ คนแรกที่จองเข้ามาค่ะ ความรู้ไม่แพงหรอกค่ะ แต่ความไม่รู้ต่างหากที่แพง อย่าไปลองผิดลองถูกเลยค่ะ รีบหาความรู้ที่ถูกต้อง รีบสร้างรายได้ดีกว่าค่ะ